สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 3 มีนาคม 2567 กลับมาแจกค่ะ หลังจากที่ไม่ได้แจกไปประมาณ 2 วัน ก็ขออภัยน้องๆที่รอด้วยนะคะ วันนี้มาแจกเหมือนเดิม แต่ก่อนที่จะบอกโค้ดกับบอกเวลา ในคลิปที่พี่แจกสิ้นเดือน มีน้องคนนึงเขาบอกว่า มันชอบแจ้งเตือนตอนเวลาหลังจากที่ลงคลิปไปแล้วประมาณ 3 ชั่วโมง ก็พี่ประกาศตลอดนะคะ ว่าช่องนี้พี่ลงคลิป 21 นาฬิกา หรือถ้าไม่ได้ฟังในที่พี่ประกาศคำอธิบายใต้คลิปก็มีบอกค่ะ อ่านนิดนึงนะคะ จะได้รู้ว่าเขาลงกี่โมง แล้วเราก็จำไว้หรือว่าจดไว้ก็ได้ ถ้าเราอยากจะร่วมสนุกจริงๆ แต่ถ้าเราไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปได้นะคะ ส่วนการรับก็ให้เราแอดไลน์ไป ID Line หรือช่องทางการรับคำอธิบายใต้คลิปมีบอก หรือด้านข้างก็มี ID Line แปะไว้ให้ ให้แอดเข้าไปนะคะ วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 21 นาฬิกา 6 นาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือคีย์เวิร์ดประจำวันที่ 3 ในวันนี้คือคำนี้นะคะคำว่ามีนาคม บอกไปหมดแล้วนะคะ ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครชอบกดฝากกดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะคะ